สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของแม่เพียวนะครับ ฮะ อาการก็จะประมาณนี้ครับ เดินก็กับ อาการยังไม่ดีขึ้นเลยครับ ดูอาการเดินของแม่เพียวครับ จะทิ้งน้ำหนักเอียงไปข้างหนึ่งครับผม โอ้เดินแบบน่าสงสารมากครับ ครับ ดูเวลาเดินครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไม่ได้เลยครับ อาการไม่ดีครับผม ทิ้งน้ำหนักลงไม่ได้เลยครับ เดินกระเพกกระเพก เจ็บจนทิ่มน้ำหนักตัวลงบ่ได้เนาะมันกระเพกกระเพกไหม ครับอาการนี้ถือว่าหนักอยู่นะครับ เอาไปเข้าที่พักก่อนครับ เวลาเหยียบก้อนหินนี่ขาจะก้าวไม่ขึ้นเลยครับ เวลาเดินเหยียบก้อนหินก้อนอะไรนี่ขาจะก้าวไม่ขึ้นเลยไม่ออกเลย เดินยากมากครับ ขนาดเดินจากที่หลักมา ถึงนี่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับ <laughs> ว่าก้าวขาไม่ออก เวลายืนก็ต้องพักแบบนี้ครับพักขาแบบนี้ เวลายืนก็ต้องพักขาแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องทิ้งน้ำหนักลงข้างนึง ครับเอามาเข้าหลักเข้า เดินไปไกลไม่ได้ครับ ใหญ่ได้นวดยายังบ่ใหญ่ ต้มน้ำร้อนพร้อมติ เฮ็ดตำบ่ได้มันเศร้าเด้ <laughs> ครับ การ ที่จะยากหน่อยเพราะว่า หมุนตัวก็ยาก มันเศร้านะ แบบเอายกขาข้างเดียวนะ ยกแบบใด เช้าควานบอก ให้ยกขาขึ้นข้างหนึ่งล้มเลยครับ เพราะว่า น้ำหนักทรงตัวไม่อยู่ครับผม ปวดมาก ไอ้ไงมันเป็นหยังคือตัวอันที่แรกนี่
หูสาเหตุกัน
เต ย่างตกหลุมตกหยังบ่คือจะได้บ่ เส้นบ่
สร้างเจ็บมาแต่ยามใดบ่กูไปเบิ่งจักมือว่าสร้างเจ็บขา
เต
ไปเบิ่ง มันว่าสร้างมันคือวัวยากยากแต่
อืม
มันสิไปเอาสร้างมาบาด โอ้ยเกือบเอามาบ่ได้
เออ เจ้าไปพ่นทางแง่หมู่โน่นน่ะนะหม่องนั้นนะ
ว่ามันนี่กูโทรเอาหมอมาอีก
มันห่าวบ่ ย่านตกหลุมตกพลิกแพลงเนาะโอ้เก็บแห้งได้บ่แม่นเก็บค่อยๆได้ก็เป็น ผูกไว้นี่แล้วเพราะว่าบ่ต้องออกไปข้างนอกดอกบัดนี้ นอนอยู่นี่บ่ต้องย่างมันดอก ย่างหลายแต่เข็ดเด้
เป็นมาหลายมื้อแล้วนี่อาทิตย์
เออ อ๋อ
เบิ่งแล้ว
ครับเวลาทรงตัวก็จะประมาณนี้
ไปเอาจับสร้างบ่ฮู้เรื่อง
เวลาทรงตัวก็ ยืนไม่ได้เลยยืน แบบ อันนี้ ยืนทิ้งน้ำหนักข้างหนึ่งอย่างเดียวเลย ต้องหาต้นไม้ว่าผูกมันอิงเอาบ่
ฮะ
ผูกใส่ต้นไม้พอยิงอิงอิงจะหน่อยบ่มันจะ
แล้ว เสามาฝังอยู่
เนาะ
มึงอย่าไปนอนหมอรอมึงอ่ะเป็นบ่กองโตไปกองไว้รอ
โอ้ยไปบ่ฮอดดอกผมว่า
กองมึงอนาถ
ไปบ่ฮอดดอก
เออมันไปยากกูเลย บ่เอาไป
เออเอาหลักมาฝังให้ยืนพิงเอาดีกว่าเนาะ
กูไปเฮ็ดไว้ว่านก่อน มันไปเอาโซ่มาเศร้าเห็นว่าสร้างอนาถ
เอานั่นล่ะไอ้เจ้าไปเอาสูมาน่ะติ
เอามาแล้ว
เอาห้อยไผสำแพ้วไว้อยู่หม่องต้นคอยหมู่
หาเสามาฝังมันพอ
เออพอมันได้
นอนโมมาเป็นอาทิตย์แล้ว
พอมันได้พิงคือว่าแล้วนี่
มันลงโตหมด
มันอักนอนจังหน่อยมันพอมีแห้งขาบ่มันยืนแบบมันพักขาข้างเดียว หาเสาหาอะไรมายืนเผื่อจะได้พิงตัวพิงด้วย เจ็บแห้งได้นี่สะบั้นเลยนี่ ครับ เจ็บจนเดินกระเพกกระเพกจนเหยียบก้อนหินนี่ยกขาไม่ขึ้นเลย แป๊บๆเลย ฝากด้วยนะครับฝากบ้านพังแม่มูลด้วยนะครับผม ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ การแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ พ่อควานก็พูดผิดพูดถูก ครับผมเดี๋ยวพ่อควาน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพ่อควานคลิปจะมาอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ